ถ้าชีวิตของคุณเละเทะเหลือเกินแย่เหลือเกินอ่อนแอเหลือเกิน ชีวิตของคุณณวันนี้จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงเมื่อคุณรับพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์เต็มใจมอบให้กับคุณในวันนี้วันนี้สถานการณ์ของคุณสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าถวายพระสิริแด่พระเจ้าได้โดยพระคุณของพระเจ้า วันนี้พระองค์จะเปลี่ยนความมืดมิดของคุณให้กลายเป็นความสว่างสดใสและความชื่นชมยินดีพระเจ้าจะทรงช่วยคุณด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า และด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระองค์ แล้วไอเหตุการณ์แย่ๆของฉันนี่แหละ จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเหตุการณ์แย่ๆของฉันนี่แหละจะทำให้ท่านฉัน สรรเสริญพระเจ้าจากภายในจิตใจของฉันอย่างหมดหัวใจเพราะพระองค์ช่างแสนดีกับฉันเหลือเกิน ใครก็ตามที่ได้ชิมพระคุณของพระเจ้าในเวลาแห่งความทุกข์ใจที่สุดของเขา คนคนนั้นจะสรรเสริญพระเจ้าจะสรรเสริญความดีเลิศของพระเจ้า ไหลล้นออกมาจากจิตใจของเขาอย่างแน่นอน